สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาพาลุยสวนครับผม พิกัดอยู่อำเภอสองค้อมจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อพี่น้องอยู่กับสวนกล้วยหอมครับผม ของภูผาพาลุยสวนครับผม อ่า กะเป็นการค้ำกล้วยแล้วครับผมพี่น้องทั้งทั้งหอครับผม อ่าทั้งค้ำทั้งหอครับผมพี่น้อง อ่ามาเบิ่งโดยเฉพาะต้นนี้ครับผมพี่น้อง อ่าสูงเล่าๆสี่เมตรได้นะครับผมพี่น้องนี่ อ่าผมเลยได้มัดสองขันไว้ครับผมพี่น้อง อ่าครับผม ถ้าโดน ลมพายุ หักลงกะบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะพี่น้องก็ถือว่าเฮาได้ค้ำ ไปแล้วครับผมถือว่า อ่าในการค้ำของผมก็แน่นหนาดีครับผมพี่น้องขุดหลุมลงไป ลึกประมาณคืบแล้วครับผมพี่น้องลึกประมาณคืบ คืบหนึ่งครับผม นี่ นี่ครับผมเป็นการฝังหลักไม้ไผ่ไว้ครับผมพี่น้อง อ่า มันบ่บ่ได้เชื่อว่าจะกัน อ่าอีหยังได้หรอกครับผมพี่น้องกันล่มกันยัง ครับผม เพียงแต่ว่าเฮาพยุงให้ต้นมันได้ เอ่อ ได้เครือลงมาเนาะครับเนาะพี่น้องได้ ถือว่าถนอมเครือไว้ครับผมพี่น้องโดยเฉพาะ อ่าไม้ค้ำกล้วยครับผม ไม้ไผ่ อ่า นี่ครับผมพี่น้อง เบิ่งมุมภาพสูงครับผมพี่น้องก็ถือว่า ดีไงดีครับผม ดีไงดี นะครับผมพี่น้อง กล้วยในช่วงหน้าแล้งครับผมพี่น้อง เปิดน้ำอย่างสม่ำเสมอครับผม อ่ามีวัชพืช ประมาณนี้ก็บ่ บ่บ่ อ่าบ่ส่งผลกระทบหยังหรอกครับผมพี่น้องนี่ ก็ถือว่ายัง อ่าต้นกล้วยยังไปได้ เรื่อยๆครับผม อ่าครับผมพี่น้อง อ่าต้นที่เพิ่นตัดออกไปนะครับผมพี่น้องนี่ขายเพิ่นต้นละห้าบาท เพิ่นเอาไปงัวเนาะครับเนาะพี่น้อง อ่าครับผม ไปงัว ขายออกต้นละห้าบาทครับผม อ่าต้นน้อยต้นใหญ่ปะปนกันไปครับผม อ่าขายต้นละห้าบาทครับผม อ่าให้พี่น้องเพิ่นเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นการดีครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับผมเพิ่นมาไล่ตัดไปเบิดแล้วครับผม ไล่ตัดไปเบิดแล้ว นี่ก็จะเป็น อ่าลมพายุฤดูร้อนครับผมพี่น้อง ครับผม พายุฤดูร้อนเนาะครับเนาะ นี่ ใกล้จะคุ้ม ภาค อีสานแล้วครับผมพี่น้องนี่ เมืองลมพายุแล้ว ครับผม อ่าเพราะว่ามันจะเข้า หนาหนาฮ้อนนะครับเนาะร้อน ร้อนละอุบ่ครับผมเห็นแต่ว่า อ่าครับผมละอุนี่คือฮ้อนฮ้อนจัดเลยเหรอครับผมพี่น้อง ร้อนละอุครับผม อ่า เอ่อ เป็นวันที่สี่เนาะครับเนาะวันที่สี่ฝนจะมาครับผม ถือว่าเป็นการดีครับผมพี่น้อง เพราะว่ากล้วยผมกับ ท่านสงกรานต์พอดีนะครับผมพี่น้องกล้วยท่านสงกรานต์พอดี ครับผม อ่าโดยที่ ได้ค้ำได้ห่อไว้แล้วก็ ประมาณเหลือประมาณร้อยต้นนะครับผมพี่น้องเหลือประมาณร้อยต้นเพราะว่าหมู่บ้านก็ตัดไปแล้ว อ่าเกือบสี่สิบเครือนะครับผมพี่น้องเกือบสี่สิบเครือ อ่าตีไปประมาณสี่สิบแล้วครับผมพี่น้องเพราะว่าผมตัด ผมก็ได้เลือก เอาขึ้นมา ไปก็สวนไหลครับผมพี่น้อง แม่ค้ามารับน้ำผมหน้าสวนครับผมพี่น้อง ผมก็จะไปส่งแม่ค้าขายแผงน้ำบานน้ำครับผม อ่าครับผมเพิ่นสั่งน้ำผมประจำนะครับเนาะ อ่าถือว่าเป็นการดีเลยครับผมพี่น้องขายกล้วยในช่วงหน้าแล้งครับผม ราคาก็ อ่าดีพอ พอสมควรเลยแล้วครับผมพี่น้องดีพอสมควรเลย นะครับผมนานี่ อ่า ละแวกใกล้เคียงผมกะเพิ่นกะเบิดแล้วนะครับเนาะพี่น้อง ของเพิ่นเบิดแล้วเหลือแต่ของผมส่วนเดียวนี่แหละครับผม ก็พอได้ขาย ออกไปนะครับผมพี่น้อง ผมอาจจะไม่ได้ส่งตลาดใหญ่ๆคือเพิ่นนะครับเด้อพี่น้อง เพราะว่า อ่าผมเฮ็ดหน่อยนะครับผมพี่น้อง คือขอเสียเฮ็ดหน่อยครับผมเฮ็ดหน่อยเฮ็ดบ่อย่างสม่ำเสมอหรอกครับผมพี่น้อง ขอแต่มีให้ออกตลอดปีเนาะครับเนาะพี่น้องให้ออกตลอดปีได้ครับผม อ่าเดี๋ยวผมพามาเบิ่ง ต้นที่ผมค้ำว่านนะครับผมพี่น้อง ค้ำมาว่านไป มัดสองขันเลยครับผมพี่น้องนี่ มัดสองขันเลย อ่ะภาพอาจจะบ่โฟกัสนะครับด้วยพี่น้องกล้องโทรศัพท์ครับผม สี่เมตรได้นะครับผมพี่น้องจากพื้นดินขึ้นมา ครับผม อ่า โดยเฉพาะตัวผมแล้วก็สูงร้อยแค่ ร้อยแปดสิบสามเองครับผมพี่น้องของผม ความสูงของผมนะร้อยแปดสิบสาม ครับผมวัดจากพื้นดินขึ้นมาแล้วครับผมพี่น้อง นี่ที่ผมยืนอยู่นี่ครับผม วัดจากพื้นดินขึ้นมาสี่เมตรได้นะครับผม เฉพาะสองต้นนี้ครับผม ต้นนั้นห่อแล้วเหลือต้นนี้ยังบ่ นั่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวรอออก อ่าออก นี่ครับผม กำลังแตกปีครับผม ออกหวีมากครับ นั่นละ โอเคเลยครับผม โอ้ลม ลมโมเมนต์ลมหนาวนะครับผมพี่น้องลมห่อนนะครับนี่ ลมห่อนละอูครับผม โดยส่วนมากแล้วก็ตัดไปลง ไปขาย กระส่วนหลายแล้วครับผมพี่น้อง จะเหลืออยู่ร้อยต้นครับผม เอาครับผมถือว่าเป็นการดีแล้วครับผมพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แล้วครับเนาะพี่น้อง อ่าผม คลิปนี้อาจจะไม่ได้บอกความรู้ครับผมพี่น้องก็ต้องขออภัยนะครับเด้อพี่น้อง อ่าต้องขออภัยหลายๆครับผม ในส่วนของนอผมก็ขุดไข่ตลอดครับผมพี่น้อง ขุดไข่ออกตลอดครับผม ในส่วนของนอนะครับเนาะพี่น้อง เป็นกล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมนะครับเด้อพี่น้อง เป็นกล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุม พิกัดอยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ